สวัสดีครับ Buddy Channel ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านผมเองครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมากางเต็นท์ที่สวนหลังบ้านครับ เดี๋ยวเราไป ชมวิวบรรยากาศก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มผักหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็จะมีผักเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็จะมีต้นมะม่วง มะพร้าว มะนาว มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ เราจะมีหมดเลยนะครับ
แฮ่
อันนี้เป็นต้น ต้นอะไร ต้นแค ต้นแคที่แบบเขาไปทำแป้งครับ แป้งเด็กแคแฮ
อืม แฮ่ แค่นี้ก็เล่นเนาะ
นี่ครับ มะนาวสดๆจากต้น ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามะนาวกับหน้าผมอันไหนกลมกว่ากันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกางเต็นท์ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอเพื่อนอีก คนหนึ่งลีลาครับมาช้า เพราะว่ากลัวเมียครับเมียใช้ให้ซักผ้าอยู่ครับ เดี๋ยวเรารอมันอีกเต็นท์หนึ่งแล้วก็มาทำอาหารมื้อค่ำกันครับ
ใส่ส่องก่อน
ตอนนี้เพื่อนผมก็มาแล้วครับ หลังจากที่เพิ่งซักผ้าให้เมียมาครับ
ไม่ได้ซัก
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกางเต็นท์ก่อนนะครับ
มาเร็วเร็วเร็วเลย
มาช้าครับกางกันกลางคืนกันเลยครับผม
ไม่มีใครช่วยกลางด้วยเนี่ย วันนี้ห้าวครับทุกคนอยากนอนเต็นท์นะครับ มันกลางยังไงวะเนี่ยมันเคยกลางนานแล้ว เอาเลยอะไรวะ
รักไม่ใช่ ดวงดาวเมื่อพราวแสง
กางกันดึกๆกันเลยครับผม
ดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภู
ตอนนี้เราได้กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับนี่ครับนี่เต็นท์ผมอันนี้เต็นท์บอยบัดดี้ครับ ต่อไปแล้วก็ หาอะไรกินกันครับนี่กับข้าวมาพอดีครับ วันนี้มีเมนูอะไรครับ
มีอะไรกินบ้างครับ
ถามเนี่ยวันนี้มีเมนูอะไรกินบ้าง
ก็ตอนนี้แม่บ้านกำลังเตรียมกับข้าวให้อยู่นะครับ ก็มีหมูจุ่มครับ
ประมง
กำลังเดือดๆเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้หมูจุ่มกับคนนั้นไหนเดือดกว่ากันนะครับ
น้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
น้ำจิ้มแจ่ว
ร้องก็คือร้อง
เคนั่งฝั่งนี้เลย ควันไปทางนู้น
ก็คงไม่เข้าใจ
เอา ว้าวมีขนมหวานด้วย
ตื่นน้ำตาย แหลกลงไปเฮ้ยน้ำเสร็จแล้ว
เออใส่
วันนี้วันนี้วันนี้เราจะมีเกมเล่นนะครับนี่อะไรเรียกอะไรวะไฟเย็นใช่ไหม
ไฟเย็นไฟเย็น
ไฟเย็นหรือไฟร้อน
ไฟเย็นไฟร้อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแจกคนละอันนะครับอันนี้เรียบปลาหนึ่งอันครับ อันนี้อันนี้ทรายครับ อ่าอันนี้นี่บอยครับ ใคร
ใครหมดที่หลังหรือหมดก่อนดีกว่า
ใครหมดทีหลังเอ้ยใครหมด
หมด
ใครหมดทีหลัง
ใครไฟดับดวงที่ที่หลัง
กินกินเหล้าหนึ่งแก้วประมาณประมาณประมาณครึ่งแก้วอ่ะประมาณเหล้าเพียวๆครับนี่นี่
กินเหล้า เหล้าเพียวๆ
สองไปห้าเพียวๆเอ้ยไปเซนเตอร์เลยนะ
อืม
นี่นะครับ
ครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลิ้นเหล้ากันดีกว่าเดี๋ยวทำไม่เชื่อนี่เปิดนะครับ ลิ้นเหล้ากัน
เอานิดเดียว
ครึ่งแก้วอะ
พอ
นี่นะครับ เหล้าเพียวๆ
อืม ก่อนอย่าพึ่งนะครับ
มานึงมานึงนะเอาเอาเอาปลายนะเอ้ยเอาเอาหัวเอ้ยเอาหัวมานะใช่ไหมหัวเขาเรียกหัว
อ้าวแล้วแต่ไงแต่ตอนจุ่มต้องจุ่มพร้อมกันแป๊บนึง
เอา ถ้าติดปุ๊บเอาเอาออกจากเตาเลยนะถ้าติดอ่ะ
ก่อนเอาเดี๋ยวก่อน
เอาละเริ่มครับหนึ่งหนึ่งสองสามเอาเริ่มครับ
สอง
โอ้ อ่าขึ้นขึ้นดิขึ้นดิเอาใครหมดทีหลังกินนะครับ
อ่า อ่า
ใครครับ
ใครหมดทีหลังกินนะครับ
เอ้ยทำไมทำช้าจังวะ เร็วดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเรา เอาเลยใครใครดับทีหลังแพ้นะครับ กินเหล้านะครับ
ช้าจังมาก
ใครวะเนี่ย
กูไม่กินนะไอ้สัตว์ หมดแล้วหมดแล้ว
ใคร หมดแล้ว
ว้าวกูไม่กิน
อ้าวกิน ถึงแก้วครับ ไม่ได้ต้องกินครับ
โอ๊ย
เกมเล่นเกมครับเกมคือเกม
ไอ้เหี้ยมึงกินแทนกูดิ
ด่า
ไม่ได้
มึงรักกูเปล่ามึงรักกูเปล่า
ทำไมเนี่ยพูดไม่พอเลย ไม่รักแล้วตอนนี้ไม่รัก
ไม่ได้ไม่ได้เกมเกม
ตอนนี้ไม่รักใครแล้ว
ไม่กินแทนได้ไม่ตั้งกฎอ่ะ
กินครับไม่เอาไม่ต้องกิน ไม่กินแล้วไม่เอาไม่สนกินแล้ว
โอ๊ ยแล้วกูจะเมาไหมเนี่ย
กินครับต้องกินครับ ต้องกินครับต้องกินครับ
ไอ้เหี้ยมึงเทเหล้ามาเยอะ
ตอนเหล้ากินเหล้าหมดแก้วครับหมดแก้ว
ถ้ากูอ้วกนะ
เดี๋ยวอ้วกอย่าเก็บให้
อ้วกใส่หน้ามึงอะ ดู แล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยกูไม่ได้กินเหล้าเนี่ย
กินดิกินเร็วๆดิรีบกินดิ
เออก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นสาย ชิบหาย
หมดแก้วครับหมดแก้ว
เออทำไมต้องเป็นสายด้วย
ไอ้นี้ผสมน้ำนั้นให้นะเนี่ย กินเร็วๆดีๆรีบกินเกมคือเกมกดกินก่อน
มันไม่ได้อะมันเหม็นนะ
กินแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กดคือกดกดคือกด
อีกนิดเดียว
เอาน้ำเปล่ามา
เอาเดี๋ยวเทให้เอาเอาเดี๋ยวเทเอาดิกินให้หมด
เละ
ให้หมดนิดนึงนิดนึง
น้ำเปล่าตามน้ำเปล่าตาม
น้ำเปล่า
เย้
เย้ตบมือครับตบมือ
จะอ้วกจริงอะ
ตอนนี้เราก็เริ่มได้ที่แล้วครับเริ่มตึงๆนิดนึง เดี๋ยวรอชมตอนเช้านะครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรให้ให้ให้ชมกัน ไม่รู้เราจะแกล้งอะไรใครสักคนนึงแหละพรุ่งนี้เช้าโดนเนี่ยอาจจะเป็นตัวผมเองก็ได้ แต่มีคนงอแงจะนอนแล้วตอนเนี้ย
บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝันดี พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ก็บรรยากาศดีมากเลยครับ ประมาณ ยี่สิบ องศาครับ ก็ตื่นกันแล้วครับ ยังมีไม่ตื่นอยู่ครับ ยังมีนอนอยู่ครับ นี่ครับ ยังมุดเป็นขนมเลยครับ ยังไม่ตื่นครับ อากาศที่บ้านดีมากครับ เช้านี้ ก็ตอนนี้ก็ตื่นแล้วครับ จากที่เป็นกล้วยมัดเมื่อกี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ แหนมเมือง สดชื่นไหมครับนี้
แบบโดดน้ำไหม
ไม่โดด เก็บ
เฮ้ยหน้ามันนั่งเล่นอยู่เหรอ หน้าถ่ายรูปเหรอ
อะไรนะ
ตอนนี้แดดก็เริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไป ตกปลาตกปลาเพื่อทำข้าวนี่นี่บ่อบ่อปลาแล้วครับ
นี่บ่อปลาปลาเราเลี้ยงเองนะครับ บ่อหลังบ้านเราครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันครับ
ได้ออก
ก็ตอนนี้ เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดครับ โดนเบรกปัดมือครับ
อันตรายมันเป็น
เราก็คงต้องปิดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้กินปลาแล้วครับ
ไอ้ไม่ได้ตรงนั้น
อันตรายมากครับทุกคน ก็เดี๋ยวปิดคลิปไปก่อนนะครับ
ปลายตรงนี้นี่ไง
ขอบคุณครับ
ไอ้ อย่าไปบีบมันดิ
แดงเสบ